นี่ครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ
นี่ข้าวโพดสีม่วงนะครับ
ข้าวโพดม่วงจ้า
ของของพระอาจารย์สมบัติ
นี่ไง
ครับ นี่ท่านปลูกไว้แล้วให้เอามาขายใช่ไหมครับนี่
จ้า
สีม่วง
หวานมากครับ
เราเอามาขาย
ครับ
หวานมาก
พอได้ซื้อพริกซื้ออะไร
หวานมาก ครับ
หวานมาก
เดี๋ยวจะได้ลองชิมดู
จากพระอาจารย์สมบัติวัด
วัดภูหลวง
ภูหลวงนี่ครับสามถุงนะครับ
ข้าวโพดสีดำ
ถุงละยี่สิบบาทครับนี่ข้าวโพดสีม่วงเนี่ยปกติราคาจะแพงนะ
บาท จ้า
ครับ ปกติราคาแพงนะครับ เห็นในคุณโจ้อมรินทร์นะครับ กินบอกว่าหวานมากครับ
ฮะหวานมากเลย หวานมากครับ
นี่ครับ
หวานธรรมชาติฮะ
ลองชิมดูธรรมชาติไม่ได้ใส่น้ำตาลนะนึ่ง
นี่ครับ นี่
อ้าวหวาน
แอดก็จะกินแล้วนะครับข้าวกล้องนี่สีม่วงเข้มเลยครับ
ไม่ได้ต้ม
เดี๋ยวจะลอง
อร่อยมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ชิมด้วย
แม่ค้าครับ
ค่ะ
มีขายทุกวันไหมครับนี่
ไม่จ้ะ เพิ่งมาขายวันนี้จ้ะ
อืม วันนี้เอามาขายวันแรกเหรอครับ
แสดงว่าเริ่มเริ่มออกใช่ไหมครับเนี่ย
ครั้งสามแล้วค่ะจะหมดแล้ว
ครั้งสาม อ๋อจะหมดแล้ว
โอ้จะหมดแล้ว
ปกติแล้วข้าวโพดอันนี้นี่กินดิบได้ไหมครับ
ได้
เห็นผมเคยเห็นในในเน็ตนะ
จ้ะกินดิบได้จ้ะ
กินดิบได้
เออ
จ้า
โอ
อ่ะ
กิ้นไม่มีการอื่นไม่มีการอะไรนะ
อืม เห็นเขาว่างั้นนะ
จ้า
เดี๋ยวลองลองดูก่อนจะได้รู้
อืมหวานมาก อืม
<laughs> ดูบายมือก็จะออกม่วงเลย
ข้าวโพดม่วง อืม
สีม่วงเนาะ
<laughs> จ้ะ
มือก็จะติดเป็นสีม่วงด้วย
อืมอืม
นี่ครับ
อ่ามันติดมือด้วย
หวานมากครับ
ซื้อโลละพันกว่านะ
เมล็ดมันน่ะเหรอครับ
จ้า
อืม
พันใช่ไหม
พันบาทยังไม่ถึงโลเลย
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์น่ะ
อืมโลละพัน
โลละพัน
พันกว่าอีก
พันกว่าอีกครับ
จ้ะไม่ถึงโลพันหนึ่งนะไม่ถึงโล
นี่ครับ แล้วมาขายนี่เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้นี่โลกว่านู่นแหละครับ เนี่ย ใช่ไหม
จ้า
สามถุงเนี่ยครับ นี่ครับ
สามถุง
ข้าวโพดม่วง สามถุงหกสิบบาท
ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะ
อืมอืมอืม
ครับถุง
ไม่ถึง ไม่ถึงโลยังพันเลย
ถุงละ
อืม
พันดี
สองฝักสามฝักใช่ไหม
นี่ ไหนคุณหลอด ลองกินเลยครับ
ลองชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวจะชิม
อืม
กินดิบก็ได้
ครับ
ทำอันยังเอาไปใส่ยำเลยกิน
อืมอ้าว
อืมเป็นไหม
สด
เวลาเวลาข้างในมันเป็นสีเหลืองอะ
ข้างในสีเหลือง
ๆ
อืมเป็นไงหวานไหม
ทานดิบได้
อืมข้าวโพดม่วงครับ
อืมครั้งแรกครั้งแรกเพิ่งเพิ่งได้กินเป็นครั้งแรก
ข้าวโพดม่วงกกอก
อืมม่วงกรอบ
อืม
มาจากวัด
วัดภูหลวงครับ
ภูหลวง วัดภูหลวง
ของพระอาจารย์สมบัติ
อาจารย์สมบัติเป็นคนปลูก